โอ้ สรรเสริญพระองค์ นมัสการพระองค์ ถวายชีวิตแด่พระองค์ ทั้งหมดที่มีแด่พระองค์ยกย่องพระนามพระองค์ โอ้พระเจ้า สรรเสริญพระองค์ โอ้ ขอพระสิริ เป็นของพระองค์ผู้เดียว พระสิริ เป็นของพระองค์ ขอพระเกียรติ ขอมอบถวายแด่พระองค์ พระเยซู พระเจ้าของเรา สรรเสริญพระองค์ ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ นมัสการ พระนามของพระองค์ องค์พระเยซู ผู้เป็นที่รักของข้า องค์พระเยซู พระเจ้าของข้า สรรเสริญพระองค์ ขอปฏิบัติรับใช้ ขอติดตาม และทำตามพระทัยพระองค์ ขอเชื่อฟัง และติดตามพระองค์ ทำพระประสงค์ ของพระองค์ให้สำเร็จ โอ้ฮาเลลูยา ข้าแต่พระเจ้า มีสิ่งมากมายที่ พระองค์อยากให้เราทำ มีงานของพระเจ้ามากมายที่พระองค์ทรงถามว่า เราจะใช้ผู้ใดและผู้ใดจะไปแทนเรา ข้าแต่พระเจ้า เรารู้ว่าพระองค์ทรงรักโลกนี้ และอยากช่วยเหลือผู้ที่อยู่ในความทุกข์และความยากลำบาก พระองค์อยากสำแดงพระคุณความรักของพระองค์ พระองค์มองหาผู้ที่จะร่วมมือผู้ที่ยินยอม และพระองค์ทั้งหลาย ขอบอกกับพระองค์ว่าข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ที่นี่ ขอทรงใช้ข้าพระองค์ทั้งหลายเถิด ไม่ใช่เพื่อตัวข้า แต่เพื่อพระนามของพระองค์ ไม่ใช่เป้าหมายของข้า แต่เป็นเป้าหมายของพระองค์ ไม่ใช่ความต้องการของข้าพระองค์ทั้งหลายแต่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า องค์พระผู้ช่วย ผู้ทรงเป็นฤทธานุภาพ ที่สถิตอยู่ในเราทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงนำและขอพระองค์ทรงให้กำลังกับเรา ขอพระองค์ทรงดลใจเรา ให้เรารักพระองค์และเชื่อฟังพระองค์และทำตาม พระทัยของพระองค์ เราเป็นภาชนะที่ยอมมอบถวายแด่พระเจ้า ขอทรงใช้เราตามพระทัยของพระองค์เถิด ข้าแต่พระเจ้า ในเช้าวันนี้เรานมัสการพระองค์ เข้ามาที่แท่นบูชา และมอบถวายเครื่องบูชาที่มีชีวิต คือทั้งหมดของเราร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณให้กับพระองค์ ขอพระองค์ทรงพอพระทัยและทรงใช้เราทั้งหลาย อาจจะมีบางคนบอกว่าพระเจ้า ข้าพเจ้ายังดีไม่พอ อาจจะมีบางคนบอกกับพระเจ้าว่า พระเจ้า ข้าพเจ้ามีความจำกัด อาจจะมีบางคนบอกว่า พระเจ้า ข้าพระองค์อยากถวายชีวิตให้กับพระองค์ แต่ข้าพระองค์ยังไม่มั่นใจ ข้าพระองค์ยังไม่พร้อม พระวจนะพระเจ้าทรงตรัส พระเจ้ามองดูที่ จิตใจภายใน ถ้าหัวใจเรา รักพระองค์ นั่นก็เพียงพอแล้ว เพราะไม่มีผู้ใดสมบูรณ์ หรือไม่มีใครดีพร้อม และไม่มีผู้ใดที่ ไม่ต้องการการช่วยเหลือ และไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลง ขอเพียงแต่เรามีหัวใจ ที่รักพระเจ้า และไม่หวง ต่อพระองค์ พระเจ้าสามารถใช้เรา ในเวลาของพระองค์ พระเจ้าไม่ต้องการให้เราเป็นเพียงผู้ที่มารับพรจากพระองค์ แต่พระองค์ต้องการให้เรานั้นมีส่วน และเป็นสาวกที่แท้ ไม่ใช่ฝูงชนที่มากินขนมปังและจากไป พระองค์ต้องการให้เรานั้นเป็นสาวกที่แท้ของพระองค์ และมีส่วนในพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ ในเช้าวันนี้ ถ้าพระเจ้าถามเรา เรารักพระองค์หรือไม่ และถ้าเราตอบพระองค์ว่าเรารักพระองค์ พระเจ้าบอกว่าจงตามเรามา เพราะเรามีแผนการที่ยิ่งใหญ่ไว้สำหรับเจ้าทั้งหลาย และเป็นแผนการที่ดี เพราะเมื่อเรา จากแผ่นดินโลกบ้านชั่วคราว ไปอยู่แผ่นดินถาวร สวรรค์บ้านที่แท้จริงของเรา เราจะไม่เสียดาย กับเวลาที่เราใช้ ในโลกนี้ ที่เราได้อุทิศตน ได้มอบถวายชีวิตของเรา ยอมให้พระเจ้าใช้ ยอมให้พระเจ้าทรง ใช้เราเป็นอุปกรณ์เป็นภาชนะเป็นเครื่องมือของพระองค์ เพราะพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ไม่เคยใช้ผู้ใดเปล่าๆฟรีๆพระองค์ทรงตอบแทนคนเหล่านั้น ด้วยสง่าราศีบำเหน็จรางวัลบนแผ่นดินสวรรค์ ที่ไม่มีวันสูญสลาย และจะอยู่กับเราทั้งหลายนิรันดร์ พี่น้องที่รัก ในเช้าวันนี้ ถ้าพระเจ้าทรงพูดกับท่าน ถ้าพระเจ้าทรงตรัสในใจของท่าน และท่าน มาถึงจุดที่รู้ความจริง ใช่ ชีวิตของเราจะอยู่เพื่ออะไร เราจะอยู่เพื่อความสนุกสนาน อยู่เพื่อความสะดวกสบาย หรือเราจะอยู่เพื่องานของพระองค์ เราจะอยู่เพื่อ ให้มันผ่านไปในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี หรือเราจะอยู่อย่างมีเป้าหมาย เพื่อทำให้แผนการและน้ำพระทัยพระเจ้าสำเร็จ ในผืนแผ่นดินไทย และโลกนี้ และวันนี้เราขอตัดสินใจ เลือก ที่จะอยู่ในแผนของพระเจ้า เพียงเท่านั้นพอ พระเจ้าทรงตรัสว่าเพียงเท่านั้นก็พอแล้วเพราะที่เหลือเราจะทำ เพราะที่เหลือเป็นหน้าที่ของเราองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในท่านทั้งหลายจะเป็นผู้ที่กระทำและทรงนำ ถ้าเป็นท่านที่จะบอกกับพระเจ้าอย่างนั้นชูมือขึ้นบอกกับพระเจ้า ว่าลูกพร้อมลูกขอมอบถวายลูกรักพระองค์ และขอมีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าขอมีส่วนในแผนการอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าชูมือบอกกับพระเจ้า เป็นเรื่องระหว่างท่านกับพระเจ้า วันนี้ลูกตัดสินใจ ขอให้วันเวลาที่เหลืออยู่นั้นเป็นที่นับได้ในสายพระเนตรของพระองค์ขอพระเจ้าทรงสอนให้ลูกนั้น ตระหนักถึงวันเวลาและเห็นคุณค่าของเวลาที่เหลืออยู่ เพื่อจะทำสิ่งที่สำคัญและสิ่งที่คงอยู่นิรันดร์ ขอพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำลูกสอนลูกประทานสติปัญญาและความสามารถฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ ให้กับเราเพื่อให้แผนการที่พระเจ้าทรงเรียกสำเร็จ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงทอดพระเนตรดู ในจิตวิญญาณในหัวใจและมือทุกมือที่ชูขึ้นต่อพระเจ้าที่บอกกับพระองค์ว่าเรารักพระองค์และพร้อมยินยอมมอบถวายชีวิตของเราแด่พระองค์เพื่อพระเกียรติเป็นของพระองค์เพื่อพระนามของพระเยซูนั้นจะเป็นที่นมัสการและสักการะทั่วผืนแผ่นดินไทยและทั่วโลกนี้ ขอพระเจ้าทรงใช้เราเป็นภาชนะของพระองค์เป็นอุปกรณ์ของพระองค์เป็นเครื่องมือของพระองค์ที่เราจะมอบถวายชีวิตของเราแด่พระเจ้าและเราจะร่วมกันในการทำงานของพระองค์ให้สำเร็จตามการทรงเรียกที่พระองค์มีต่อชีวิตของเราแต่ละคนทุกคนขอบพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ เราทั้งหลายอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซู ในพระนามพระเยซูนามเดียว ที่เรานมัสการนามแห่งความรอดพระนามที่รักของเราพระเยซู พระเยซู พระเจ้าของเรา พระเยซูพระเจ้าที่มาบังเกิดเป็นมนุษย์และตายเพื่อไถ่บาปคนทั้งปวง พระเยซูผู้ทรงฟื้นคืนพระชนและทรงเตรียมสถานที่บนแผ่นดินสวรรค์ให้เราทั้งหลาย เรานมัสการและสรรเสริญพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์อาเมน อาเมน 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 ขอถวายพระเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์พระเจ้าของเรา ขอบคุณพระเยซูคริสต์